สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้มี 8 คู่มาฝากกันเช่นเคยนะฮะกับพุธกลางสัปดาห์ครับจะมีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอาร์เซนอลในเวลาตี 2ครับคู่นี้ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวมาแจกกันกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอาร์เซนอลวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ร่วมสนุกด้วยการพิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเวลาตี 2ครับทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่ 2 ครับ First Professional Football League CSKA 1948 โซเฟียเจอกับ FC ฮิบาในเวลา 3 ทุ่มโจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านสูงไปหน่อยครับเมื่อเทียบกับฟอร์มในช่วงนี้ประกอบกับนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นทางฝั่ง FC ฮิบาด้วยครับที่ถล่มเจ้าบ้านไปถึง 3-1 เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรอง FC ฮิบาที่ 1.5 คู่ที่ 3 ครับโลโคโมทีฟโซเฟียเจอกับโบเตรัสซาในเวลา 5 ทุ่มครึ่งผมมองว่าทีมเยือนวันนี้ดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับพวกเขาชนะต่อเนื่องมา 3 นัดแล้วโมเมนตัมกำลังสวยเลยครับเชื่อว่าจะสู้กับเจ้าบ้านได้สูสีแล้วก็แบ่งแต้มออกมาได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองโบเตรัสซาที่ 0.75 คู่ที่ 4 ครับในรายการเดนมาร์กคัพซิลเคบอกเจอกับบราบี้ IF ในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เลกแรกนั้นอย่างเดือดเลยนะครับเปิดเกมมาบราบี้ IF ในฐานะเจ้าบ้านโดนนำไปก่อน 3 ประตูครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังเป็นหนังคนละม้วนเลยนะฮะตีเสมอได้แล้วก็จบเจ้าเดือดไป3-3เรียกได้ว่าแฟนคลับของซิลเคบอกวันนั้นตอนแรกก็คิดว่าชนะใสๆแล้วนะฮะก็ต้องกลับบ้านแบบงงๆครับวันนี้ในเลกที่ 2 เชื่อว่าบรอนบี้ IF ที่คุณภาพดีกว่าจะสามารถเอาชนะไปได้โดยที่ไม่เกิดเหตุการณ์แบบในเลกแรกที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปบรอนบี้ IF ที่ 0.25 ครับคู่ที่ 5 ครับในรายการสโลวีเนียพรีวาลิกามาริบอลเจอกับ NK Publicum Celje ในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีน่าจะสู้กันได้สะดวกแล้วก็สูสีครับสำหรับคู่นี้แต่ผมมองว่าภาพรวม NK Publicum Celje นั้นดูน่าเชียร์กว่าครับประกอบกับผลงานการเจอกันที่ผ่านมา 4 นัดก่อนหน้านี้มาริบอลนั้นเอาชนะ NK Publicum Celje ไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป NK Publicum Celje ที่เสมอคู่ที่ 6 ครับในรายการเยอรมันลิก้า 3 นะครับอุนเตอร์ฮักกิ้งเจอกับฮันซ่ารอสต็อกในเวลาเที่ยงคืนเจ้าบ้านผลงานย่ำแย่สุดๆแล้วครับ 4 นัดที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยสวนทางกับฮันซ่ารอสต็อกที่ชนะต่อเนื่องมา 2 นัดล่าสุดเก็บคลีนชีทมาได้ด้วยครับคุณภาพทีมก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปฮันซ่ารอสต็อกที่ 0.75 ครับคู่ที่ 7 ครับพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือเกลนโตรันเจอกับคลิฟตันวิลในเวลา 1:45 นาทีคลิฟตันวิลทีมเยือนวันนี้ดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับโมเมนตัมสวยกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองคลิฟตันวิลที่ 0.25 คู่ที่ 8 ครับโคโลไรเจอกับครูซาเดอร์ในเวลา 1:45 นาทีเจ้าบ้านมีผลงานการเฝ้ารังที่ดูดีดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับครูซาเดอร์ทีมเยือนวันนี้แพ้ในเกมเยือนมาต่อเนื่อง 2 นัดแล้ว ภาพรวมก็ดูไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปโคโลไรที่ 0.75 และนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปลุยในคู่ดึกประจำวันนี้ เดี๋ยวเราไปเชียร์บอลสดพร้อมๆกันก่อนนะฮะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับ สามารถเข้าไปรอรับแนวทางบอลสดประจำวันนี้กันได้ในกลุ่มครับทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้ว หวังว่าจะได้พบกับทุกๆท่านในกลุ่มครับ และถ้าหากวันนี้คอนเทนต์ของเราพอจะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการเจอกันแบบนี้ในทุกๆวันครับส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ